รู้จัก SMG God หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยกระสุนรถกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นโหมดที่ชื่อว่า ground war กัน โหมดนี้เนี่ยค่อนข้างมั่วพอสมควรจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเซตอันไหนไว้ผมลืม <laughs> ผมเซต ไว้อันไหนวะอ๋อเจอละ อันนี้เราไม่ได้เข้ามากลางเกมก็โอเคอยู่นะ ไปครับ เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะเอาจุดไหน เดี๋ยวดูอันไหนมันใกล้กันบ้าง เท่าที่ดูนี่ A กับ B น่าจะใกล้กัน ช่วยเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถถังรถถังรถถัง เกือบนอน มันยิงไม่ได้ด้วยไงรถอุ้ย อยู่ในบ้านครับ เราเกิดตรงนี้ได้เนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวเราไปเอาจุด C ดีกว่า ในบ้านเรา ใช้ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ ช่วยกันยิง คือมันมองไม่เห็นเลยว่าใครเป็นใครอ่ะ เอฟเฟกต์มันบังไปหมดเลยครับ อุ้ย เฮ้ยศัตรูเนี่ย อุ้ย ตายเฉยเลย เอ๊ะตรงนี้เกิดไม่ได้อะ ตายหรือเปล่าตายแล้วตายแล้ว โอเค ตายครับ จุด C เราก็ยังไม่ได้นะเราต้องเอาจุด C ให้ได้ก่อน จุดนี้ คือหัวใจหลักมันต้องได้3จุดอะคุณผู้ชม ถ้าได้3จุดปุ๊บก็ปล่อยยาว ข้างบนเหรอ เดี๋ยวนะผมหาทางขึ้นก่อนนะ ขึ้นอยู่นะอุ้ย โอ้โห จุด C นี่เดือดจริง เดือดสุดๆบอกเลยว่าเดือดสุดๆ ผมพยายามจะหาทางขึ้นไฮกราวแต่ผมหาไม่เจอ โหเราก็วิ่งโดนยิงฟรี มันมองยากมากเลยอะว่าคนไหนเป็นเพื่อนอะก็เหมือนกับที่ผมบ่นทุกคลิปอะว่าแบบ มันมองยากจริงๆเว้ย คือเนี่ยคือไม่รู้เลยว่าเป็นเพื่อนหรือศัตรู เอ้า โดนระเบิดตัวเองตาย what the fuck โอ้ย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  โอ้โหเยอะเยอะเยอะมาก วิ่งกรูกันเข้ามาเลย กลับไปเอาจุด A ก่อนก็ได้ ยิงได้ก็ตายเหมือนกัน แบบนี้ไม่ดีคุณผู้ชมไม่ดีเลย ตายครับในตึกมี เดี๋ยวนะทำไมผมไม่ได้ยินเสียงวะ ผมพยายามฟังเสียงเท้า ทำไมเขาวิ่งไม่มีเสียงเท้าอ่ะเขาฉีดไอตัวระงับเสียงเท้าเหรอ งงมาก เราวิ่งไปเอาจุด C ก่อนอุ้ยอุ้ย เอ้ยโอ้โห เมื่อกี้ได้เยอะแล้วเราโดนรถถังยิงตายคุณผู้ชม ปัดโถ แต่เมื่อกี้ได้เยอะมาก โอ้โหตรงนั้นคือเยอะจัดๆคุณผู้ชม ลอดช่องแคบมาก่อน อุ้ย เดี๋ยวผมฉีดอะดรีนาลีน แล้วก็วิ่งนะวิ่ง แล้ววิ่งเข้าไป มันมีคนนะเนี่ย ไม่แน่ใจนี่ไง มันเกิดไม่ได้เลยว่ะคุณผู้ชมเกิดตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย
Friendly UAV on station. Hostile UAV in the area. We are losing Charlie. Objective Echo secure. Objective Bravo secure.
คือผมว่าถ้าจะให้เกมมันแยกกันที่ชุดนะมันเป็นไปได้ยากสำหรับแบบ การเล่นในเกมที่มันไวขนาดนี้นะ เกมไวๆเราแยกชุดไม่ออกหรอกแล้วยิ่งแบบบางอย่างมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะชุดอะ ผมรู้สึกว่าชุดตัวมันคล้ายๆกันด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่พวก Ghost หรือว่า Soap อะแม่งแทบไม่ต่างเลยนะเว้ยชุด จะต้องมานั่งจำรายละเอียดแล้วแบบมองยากเกินไป เขาอาจจะปรับแหละคิดว่านะ ไม่งั้นมันก็เล่นยากอะ ข้างหลัง คือผมกำลังพยายามมองนู่น เอ้าโดนสไนส่องตาย เมื่อกี้เขามี perk ยิงล้มแล้วไม่ตายด้วยนะ ตรงนี้มีศัตรูเยอะมากนะ โอ้โหศัตรู ผมถามจริง โอ้โหแล้วโดนสตันเมื่อกี้กี่ตัว เมื่อกี้เข้าเฟรมผมมากี่ตัว แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนหมดวะเนี่ยทำไมเจอแต่ฝั่งเขาวะ โอ้เมื่อกี้คือเยอะมากนะ ผมถามจริงๆเถอะ โอ้โหแล้วคือเนี่ยเต็มปอด ตายครับตาย รู้จัก SMG God หรือเปล่า เฮ้ยอุ้ยกระสุนรถ โอ้ยเกือบไปแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมดูก่อนโหคือผมโดนลุมกินโต๊ะนั่นน่ะ ทรงนี้น่ะ มาเข้ามาโอเค โอ้ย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  เข้ามาครับ ผมเหมือนได้ยินเสียงปืนเสียงคนเสียงนั่นไงเรียบร้อยแล้วโดนอะไร เขาที่เดียวเลยเหรอไม่นะ เขายิงหัว เฮ้ยแต่เราคุมได้เยอะแล้วคุณผู้ชม เอากระสุนก่อน ผมเห็นเหมือนคนนะตรงนั้น เฮ้ย แล้วกระสุนเมื่อกี้มันทำ damage ใส่เราได้ไงวะกระสุนเพื่อน ระวังต้องระวัง ตายครับ เฮ้ยโอ้โหระเบิด ผมวิ่งออกไม่ทัน จะไม่ยอมให้จุด C ตก ผมสูดอะดรีนาลีนก่อน สูดเต็มปอด ปอดโยก เรียกว่าสูดแล้วปอดโยกโอ๊ยนี่ตัวโยกไปด้วย <laughs> ตาย โอ้ตายเกิดตายเกิดรัวๆเลย ผมเห็น มีอีกมีอุ้ย ส่องไปนานๆตาจะบอด นึกว่าไฟซีนอน ขอ โอ้โห มีเยอะจริงๆเลยมันมีเยอะจริงๆเลย แต่เล่นไปนานๆก็สนุกว่ะคุณผู้ชม โคตรมัน ปลาน้อยหนาเข้ามาทำไมเอ้ยโอ้โห ตาย ตายอีกแล้ว จุด C จุด C จุด C ยึดได้แล้ว ผมกลับไปจุด A ก่อนจุด A ก็ยึดคืนได้แล้ว แบบโอ้ระเบิดโอ้ นึกว่าไมเคิลเบย์ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันใหญ่ทำอะไรอยู่ตรงนี้ ทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ ตกใจ กลายเป็นโรคระแวงไปเรียบร้อย คนไหนเพื่อนคนไหนศัตรูเอ้ยผมเห็นเพื่อนใช่ไหมเพื่อนใช่ไหม ผมสูดอะดรีนาลีนก่อนฟูดเต็มปอดไป ไปครับ ผมพยายามโอ้ยโอ้โหไฟไหม้ อะดรีนาลีนผมกำลังจะหมดเฮ้ย น้อง เอ้ยไอ้น้องเหี้ยอะไรของศัตรู <laughs> ข้างบนใช่ไหม ผมพยายามจะขึ้นข้างบนนะคุณผู้ชม อันนี้ขึ้นตรงนี้ไป ยิงไม่ออก เฮ้ยแต่ว่าเราได้เยอะมากเลยว่ะตรงเนี้ยเราได้เยอะเราเอาเยอะ เราได้เยอะงี้ก็อุ่นใจอุ่นใจ เสียงปืนอุ้ยใครส่องกระบาลผม ไม่รู้ ขึ้น
Friendly UAV on station.
โอ้ย เรียกได้ว่าสูตรครับสูตรรูเตี๋ยวไปเลย ไหนวะ ปึ๊บปึ๊บ ไหนศัตรูวะคุณผู้ชม ขึ้นสูงบ้างไม่ได้ขึ้นสูงโดนยิงกระบาลแยกนะ โอ้โหนี่ไง เขายิงเขาโซนอยู่ข้างบนแต่เขาไม่ยอมลงไปแคปจุด คือถ้าเขาลงไปแคปจุดอ่ะมันจะไอ้นี่เว้ย มันจะสูสีกว่านี้ อุ้ยอันนี้คือท่าตายเหรอเลิศ ท่าตายเลิศมาก
Enemy UAV overhead. Enemy
อ๋อ ผมถามคุณจริงๆเถอะ ผมถามคุณจริงๆเถอะ โอ้ยเดินเป็นเพื่อนเลยเย็ดเข้ ผมถามคุณจริงๆเถอะว่าคุณจะให้ผมแยกยังไงออกใครเป็นใคร เริ่มสงสัยว่าในสนามรบจริงนี่เขาแยกกันออกได้ไงวะ ตายไปซะตายไปซะโอ้ยส่วนผมก็วิ่งวิ่งวิ่งอ้าววิ่งอ้าวเอาเพื่อนเพื่อนอันนี้เพื่อน สูดเต็มปอดไป ไปไหนไม่รู้วิ่งวิ่งก่อน อันคือรถถังศัตรู คุณผู้ชมกระสุนหมด ไม่ เรามาที่จุด B ครับเอ้ยจุด D จุด D ไม่ห่างเหิน โอ้ยผมยิงไม่ตายโอ้แต่เขาตายแล้วโอ้โห ไปครับไป เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย อะไรนะก็ไม่รู้ วิบากกรรมชีวิตจะจัด หัวแตก อยู่ข้างนอกนี่กระบาลแยกได้ง่ายๆ โอ้ยโอ้ยมันชุลมุนชุลเกมากๆตอนนี้ อย่านะอย่านะอย่านะ ตายครับตายตายอุ้ยผม มันชุลมุนมากคุณผู้ชม ใครเป็นใครไม่รู้เลย ยิงมั่วหมดแล้วนี่ถ้ามีแบบว่ายิงเพื่อนแล้วเลื่อนรถก็คือเรียบร้อย โอเค สนุกนะตอนนี้สนุกมาก โอ้โหเครื่องบิน เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้มั่ว มั่วไปหมดอะไรวะเนี่ย โอ้คิวไป31ตัวคุณผู้ชม สนุกนะแต่ผมตาย30ตัว <laughs> เดี๋ยวโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย